ผมแบ่งปันเรื่องความรักต่อนิดนึงนะครับวันนี้ก่อนที่พี่น้องจะไปเข้ากิจกรรมไดนามิกนะครับหรือว่ากิจกรรมที่มีการได้เข้าฐานกันนะครับผมอยากแบ่งปันข้อคิดจากพระธรรม1โครินธ์บทที่3ข้อที่4นะครับบอกว่าความรักนั้นก็อดทนนานนะครับกระทำคุณให้ไม่และมี3ไม่นะครับเมื่อกี้เนี่ยความรักอดทนนานกระทำคุณให้เราเรียนเมื่อวานใช่ไหมครับวันนี้พระคัมภีร์พูดถึงสิ่งที่ไม่ใช่อยู่3ประการนะครับไม่ใช่อิจฉาไม่อวดตัวแล้วก็ไม่หยิ่งผยองถ้าสมมุติเราเข้าเกณฑ์3อันนี้นะครับหมายความว่าสมมุติเราเป็นผู้ชายนะครับอาจจะมีข้อบอกว่าแต่งนี้คือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้ามีลักษณะอันนี้ข้างนอกนะครับมันคือไม่ใช่ความรักของพระเจ้านะครับเพื่อที่เราจะเป็น checklist อันแรกก็คือความรักไม่อิจฉานะครับความรักไม่อิจฉานะครับมาจากคำว่าอิจฉาเนี่ยมาจากคำว่าซีลอสนะครับที่แปลว่าคนที่วางแผน คนที่ชอบแข่งขันนะครับคนที่เคยฟังพวกซีลอสไหมฮะที่เป็นกลุ่มคนสมัยโบราณที่เป็นพวกหัวรุนแรงที่จะต้องการ ล้มอาณาจักรโรมันเป็นรากศัพท์คำเดียวกับคำว่าซีลอสนะครับแปลว่าคนที่สนใจแต่ตัวเองนะครับผลักดันด้วยความแผนการของตัวเองเพื่อจะเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของตัวเองนะครับ คำนี้เป็นภาพของคนที่รู้สึกหงุดหงิดเวลาที่ใครประสบความสำเร็จมากกว่าพี่น้องเคยเป็นไหมอย่าบอกนะไม่เคยผมก็เคยฮะ ครับ เวลาบางคนรู้สึกสำเร็จมากกว่าเรานะครับหรือได้รับการยอมรับในบางที่มากกว่าเรารู้สึกขุ่นเคืองรู้สึกอิจฉารู้สึกป่วยเช่นทีมนี้ไม่เสียธงเลยทีมนี้เสียธงเยอะกว่าเราเรารู้สึกหงุดหงิดเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันใช่เหรออย่างนี้นะครับความรู้สึกอย่างนี้นะครับเป็นความรู้สึกที่ไม่ใช่ความรักแบบอากาเป้นะครับรู้สึกขุ่นเคืองรู้สึกป่วยเมื่อบางคนได้บางอย่างไปนะครับภาพรวมเนี่ยเป็นภาพของคนที่ต้องการให้แผนการตัวเองสำเร็จโดยการผลักดันทุกอย่างเพื่อให้ความสำเร็จของตัวเองเกิดขึ้นนะครับเป็นลักษณะของความทะเยอทะยานปักใจจะได้อะไรบางอย่างนะครับแล้วก็ยอมสละอะไรก็ได้เพื่อได้สิ่งนั้นมานะครับบุคคลนี้นะครับที่มีความเป็นซีลอสนะครับมีตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลไม่คิดถึงคนเองรอบๆข้างนะครับอะไรที่ตัวเองต้องการนี้นะครับจะทำได้หมดเลยนะครับหลายครั้งนะครับมันสะท้อนในการดำเนินชีวิตของเรานะครับเวลาอยู่ในคริสตจักรหรือว่าอยู่ในที่ทำงานเนี่ยบางทีเราเคยรับหน้าที่บางอย่าง อยู่แล้วนะครับเช่นเราทำหน้าที่หลายอย่างสำคัญมากเลยในโบสถ์พอมีคนหน้าใหม่เข้ามานะครับหน้าเขาก็ไม่ได้ใหม่มากอาจจะ30ปี40ปี20ปีนี่นะครับแต่ว่าพอเข้ามาเนี่ยเป็นคนใหม่แล้วเขาก็มีความสามารถบางอย่างอาจจะดีกว่าเรานี่นะครับแล้วเผอิญว่าเราก็ถูกขยับไปทำงานอื่นเรารู้สึกหวงงานมากเลย ใครมาแตะงานเรานะครับเหมือนงูจงอาง นะครับเป็นพิธีกรอยู่นะครับตำแหน่งนี้นะครับใครมาแตะเราไม่ได้พูดถึงพิธีกรปัจจุบันนี้ย้ายยังไงก็ได้ครับย้ายเมื่อไหร่ยังได้เลยนะครับ มา แผ่ไม่เบี้ย นี่นะฮะแล้วก็ อาจารย์อย่ามายุ่งกับงานของหนูนะ อาจารย์รู้ไหมหนูทำมากี่ปีแล้ว นะครับขอโทษนะฮะจะเลื่อนไปทำงานที่มันสำคัญกว่าไม่เอาเลย นะครับท่านก็ห่วงงานเดิมตลอดเวลานะครับใครแตะไม่ได้เลยหรือว่าใครมาแตะต้องงานท่านไม่ได้เลยนะครับท่านห่วงมากเลยนะครับกลัวจะไม่มีพื้นที่บนเวทีโลกนี่นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าหลายครั้งนะครับพระเจ้าต้องการเลื่อนชีวิตท่านไปทำหน้าที่อื่นผมเองเคยทำหน้าที่เป็นคนคุมด้านกล้องและมีเดียทั้งหมดของงานฟื้นฟูนะครับพอตอนหลังเป็นศิษยาภิบาลเนี่ยอาจารย์หมอก็บอกว่าให้คนอื่นทำไหมนะครับผมก็ไม่ เนี่ยผมก็เชิญเลยครับแล้วผมก็ไปทำหน้าที่อื่นเองโอเคไหมครับหมายว่าพระเจ้าเลื่อนขั้นท่านไปทำงานบางอื่นนะครับเหมือนคนที่เป็น7คนเป็นมัคคนายกในพระคัมภีร์นะครับเป็นคนตักข้าวนะฮะอยู่ดีพระเจ้าเลื่อนขั้นเป็นผู้ประกาศเป็นฟิลิปเป็นสเตเฟนพี่น้องเอเมนไหมเราไม่จำเป็นต้องทำหน้าที่เดิมตลอดเอเมนไหมครับหลายครั้งเช่นสมมุตินะครับวันนี้มีคนมีสมมติคุณจุ๋มนะครับขึ้นมาโอ้โหคุณจุ๋มเมื่อวานก็ชิง ชิง ชิง ตัวนะหน้าเงี้ยนะคือไม่มีอะไรเสียงนี่ก็ดีนะแต่อารมณ์เพลงนี่ผมเต็มร้อยผมให้120ชิงชิง ชิง เฮ้ยวันนี้ก็มาเป็นพิธีกรอีก เฮ้ย ทำไมมันหน้าที่เยอะขนาดนี้นะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าอาจารย์เนี่ยจะทำเรือล่มลำเอียง นะครับโอ้นะครับ <coughs> รู้สึกการเจิมด้านมุกมันถ่ายทอดลงไปข้างล่างนะครับก็อาจารย์จะทำเรือล่มอยู่แล้วลำเอียงนะครับพี่น้องท่าทีแบบนี้เป็นท่าทีของซีลอสหรือท่าทีของการ ผมขอตั้งชื่อง่ายคือห่วงก้างนะครับเป็นคนที่อาจจะมีใจอิจฉาแล้วก็รู้สึกว่าไม่ยื่นชมยินดีเมื่อคนบางคนได้ความโดดเด่นขึ้นมาพี่น้องเอเมนไหมครับพี่น้องฟังดีนะครับสถานะราชนิกูลของท่านไม่เปลี่ยน ถึงแม้ว่าบางคนจะเป็นราชนิกูลที่มีตำแหน่งหน้าที่บางอย่างที่ดูโดดเด่นกว่าท่านแต่ท่านเป็นเชื้อพระวงศ์อยู่ดีนะครับในประเทศ ซาอุดิอาระเบียนะครับมีเจ้าชายถึง 5,000 พระองค์นะครับ ทุกคนมีสมบัติหมดท่านก็เหมือนกันเห็นไหมครับ พี่น้องหลายครั้งนะครับการเป็นซีลอสจะถูกทดสอบเมื่อท่านไม่มีตำแหน่งหน้าที่อะไรเลย เมื่อก่อนท่านเป็นคนสำคัญมากอยู่ดีในค่ายนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยยกเว้นเลี้ยงลูก นะครับอุ้มเด็กอยู่ ตบตูดลูก นะครับนี่แหละครับการที่เราอาจจะไม่ต้องโดดเด่นก็ได้นะครับเรายอมเป็นใครก็ได้นะครับในพื้นที่บางพื้นที่หรือว่าจะสละหน้าที่คนอื่นดูโดดเด่นกว่านี่แหละครับเป็นความรักแบบอากาเป้นะครับพี่น้องบอกคนข้างๆว่าไม่อิจฉาเธอนะ ไม่ใช่หันไปข้างๆโทษนะฮะหันไปข้างๆ ไม่อิจฉาเธอนะ นะฮะ ถึงเขาจะกรีดอายไลเนอร์มาอย่างคมเฉียบก็ตามนี้นะครับแล้วท่านก็กระพริบตาใส่เขานะครับ ขนตาลมโบกของท่านก็พัดลมใส่หน้าเขาด้วยนะครับ อย่างที่สองนะครับความรักไม่อวดตัวนะครับความว่าไม่อวดตัวในภาษาเดิมใช้คำที่แปลกประหลาดมากใช้คำว่าเพอรีอูไมนะครับแปลว่าคนที่พูดถึงตัวเองมากๆเป็นภาพของคนที่โปรโมตตัวเองอย่างไม่หยุดท่านเคยเห็นไหมเฉาก๊วยจ้าเฉาก๊วยจ้า ผสมด้วยธัญพืชอย่างดีคัดจากธรรมชาติทำเองทุกขั้นตอนนะครับ ลูกชิ้นทำเองลูกชิ้นทำเองทำเองนี่ไม่ได้แปลว่าอร่อยนะโอ้รสชาติยอดเยี่ยมรสชาติยอดเยี่ยมนะครับไปถึงก็โปรโมตตัวเองโปรโมตตัวเองโอ้อวดความมีคุณธรรมของตัวเองโปรโมตตัวเองนะครับจะมีลักษณะเหมือนการโอ้อวดหรือรุนแรงค่อนข้างจะไปทางที่เกินจริง แล้วก็หลายครั้งนะครับนักวิชาการกรีกเนี่ยบอกว่าคำนี้เป็นคำที่แทนคนที่เต็มไปด้วยคำโกหก หรือว่าเป็นพวกขี้โม้นั่นเองนะครับหลายครั้งนะครับการขี้โม้ไม่ได้เป็นความรักแบบพระเจ้า ผมเองนะครับเคยเป็นคนขี้โม้โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวนะครับเจอใครนะครับเมื่อก่อนผมเป็นคนไม่ค่อยมีความมั่นใจในสถานะตัวเองเท่าไหร่นะครับเคยมีรถยุโรปคันหนึ่งรถน้องมัดคันหนึ่งนี่นะครับภรรยาขับรถยุโรปไป ผมมีน้องมัดนะครับผมต้องแอบหลบไปขึ้นรถกลัวว่าคนจะไม่ยอมรับถ้าขับรถน่ารักน่ารักนะครับถึงแม้จะตัวควายเลยนะฮะใหญ่นั่งรถน่ารักน่ารักผมก็กลัวคนไม่รับผมนี่นะครับแล้วเวลาผมเจอใครนะครับผมเป็นโรคประหลาดมากเลยผมจะต้องแนะนำตัวว่าผมจบอะไร ผมจบปริญญาโทอะไร ผมก็นั่งคิดนะผมทำไปได้ยังไงทุเรศตัวเองจริงๆนะครับ ผมจบโทที่นี่จบปริญญาตรีที่นี่ประวัติผมเป็นยังไงนี่นะครับผมจะต้องโปรโมท พยายามทำให้เขาแอบรู้ว่าผมเคยทำงานอะไรอยู่นี่นะครับพี่น้องการทำอย่างนี้นะครับไม่ใช่ความรักแบบอากาเป้ นะครับท่านควรจะเป็นคนที่ไม่ต้องมีใครรู้ประวัติเลยนะครับไม่ต้องเพราะว่าท่านไม่ได้ไปสัมภาษณ์งานนะครับไปเจอเพื่อนใหม่โอ้ยื่น CV ให้เลยนี่ประวัติฉันนะครับหรือไม่พยายามโอ้ประวัติหรือสักอย่างท่านนี้นะครับไม่จำเป็นพี่น้องเอเมนไหมครับไม่ต้องมีใครรู้ไม่รู้เนี่ยรู้เทือกเขาเหล่ากอท่านไม่มาจากไหนเอเมนไหมครับพี่น้องต้นข้าวนะครับที่มีเมล็ดเต็มก็จะโน้มเอียงลง เมล็ดข้าวที่กลวงนะครับก็จะตั้งตรงเด่ คนที่ไม่มีอะไรมักจะโอ้อวดตัวเอง คนที่มีอะไรนี่นะครับจะโน้มตัวลงนะครับแล้วก็ก้มลงถ่อมใจลง จะไม่ต้องโฆษณาคุณสมบัติตัวเองนะครับพี่น้องมีการแนะนำตัวและตัวอย่างที่ดีสุดคือพระเยโฮวานะครับพระเจ้านะครับตอนที่พระองค์เสด็จลงมาที่พุ่มไม้ไฟนะครับพระองค์แนะนำตัวกับโมเสสว่าอะไรครับ เราเป็นผู้ซึ่งเราเป็น พี่น้องเวลาท่านไม่เจอใครนะครับ ท่านก็บอกว่าผมก็เป็นซึ่งผมเป็น พี่น้องฟังดีนะครับคำว่าเอลชัดดายเอลลียอนคำว่าเอลเป็นใครเลยไหมครับไม่ใช่เอลท่านนะฮะ หรือว่าบางคนจะไม่มีเอลแล้วนะครับเอลนี่นะครับเป็นคำที่ชาวคานาอันใช้เรียกพระสูงสุดของเขาคล้ายๆกับ แล้วคนจีนดูหนังจีนก็เง็กเซียนฮ่องเต้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นตำแหน่งชื่อเอลคือใหญ่สุดในดินแดนนั้นคือเอลแล้วเขาเติมเอลชัดดายเอลลียอนเอโลฮิมเข้าไปจริงๆเป็นคำที่คนอื่น เรียกพระเยโฮวา แต่เวลาพระองค์เรียกกับตัวเองพระองค์เรียกตัวเองว่าเราเป็นผู้ซึ่งเราเป็น พระองค์ไม่จำเป็นต้องบอกเราคือเอลลียอน พระองค์เป็นใครเราคือเอลชัดดายไม่เคยบอกพระองค์ไม่เคยพูดพระองค์ว่า I am who I am พี่น้องท่านก็เป็นตัวท่านไม่ต้องไปแนะนำว่าท่านเป็นผู้บริหารที่ไหนไม่ต้องแนะนำว่าท่านจบอะไรมาไม่ต้องแนะนำว่าท่านเนี่ยเก่งเจ๋งขนาดไหนสุดท้ายท่านเป็นอย่างที่ท่านเป็นแล้ววันหนึ่งนะครับคนรอบๆข้างก็จะเรียกว่าโอ้ เอาใครดี ตุ๊กจิตรกร นี่ครับ ครูแอนเจ้าแม่เด็กอะไรอย่างนี้นะฮะคนก็จะตั้งฉายาให้ท่านเองตามความสามารถที่ท่านมีเอเมนไหมครับเหมือนกับที่คนคานาอันคนอิสราเอลตั้งชื่อให้พระเจ้าว่าเอลียอนเอลชาดายไม่จำเป็นที่ท่านจะต้องพยายามโปรโมตตัวเองพี่น้องเอเมนไหมครับในลูกาบทที่14ข้อที่7ถึง11นะครับบอกว่าเมื่อมีผู้ใดเชิญท่านไปยังงานเลี้ยงสมรสอย่าเลือกที่นั่งอันมีเกียรติไม่ได้เกลียดเกียรตินะฮะเพราะว่าเขาอาจจะเชิญคนที่สำคัญกว่าท่านหากเป็นเช่นนั้นเจ้าภาพจะเชิญท่านจะบอกขอยกที่นั่งให้กับคนนี้เถิดนะครับท่านต้องเสียหน้าและเลื่อนลงมานั่งในที่นั่งที่สำคัญน้อยที่สุดพี่น้องเข้าใจไหมครับท่านทุกคนจะเป็นคนที่เข้าไปนั่งที่นั่งที่ต่ำต้อยที่สุดนะครับแล้วพอเขาเห็นว่าท่านไปนั่งที่นั่งที่ไม่เหมาะสมเขาจะเชิญท่านไปนั่งที่นั่งที่สำคัญเองพระคัมภีร์บอกว่าท่านจำเป็นต้องเป็นคนสมัครรับใช้คนอื่นนะครับเป็นคนที่ไปทำสิ่งอะไรก็ได้ที่ท่านพอจะทำได้นี่นะครับแล้วท่านจะได้รับเกียรติต่อหน้าแขกเหรื่อคนอื่น พี่น้องจำไว้นะครับพระเจ้าก็ไม่เคยยกตัวเองคนอื่นยกย่องพระองค์เท่านั้นท่านเองก็ควรที่เป็นคนให้รอให้คนอื่นยกย่องท่าน ไม่ควรที่ท่านจะพยายามยกย่องตัวเองหรือพยายามจะบอกว่าท่านเป็นใครมาจากไหนพี่น้องเอเมนไหมครับเพราะไม่มีใครอยากรู้นะครับการพยายามทำตัวให้เป็นคนโดดเด่นหรือสำคัญนะครับเป็นที่รู้จักนะครับเป็นคนที่อาจจะขาดความรักแบบอากาเป้พี่น้องเอเมนไหมครับเวลาผมเจอคนท่าทีอย่างนี้นะครับบางคนเป็นคนเก่งมากเลยมีศักยภาพมีของประทานมากแต่สิ่งที่ผมทำอันนึงนะครับผมไม่กล้าที่จะให้เขาทำบทบาทสำคัญเพราะผมกลัวเขาจะล้มลง เพราะเขาอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับศัตรูของเขาที่วันหนึ่งพอเขาไปอยู่ในที่นะครับแล้วเขาไม่รู้จักระวังรักษาใจนะเขาจะล้มลง พี่น้องไม่สำคัญว่าเก่งขนาดไหนพี่น้องฟังดีนะครับลูกหลานอับราฮัมเป็นตระกูลชาติที่มีเกียรติแต่พระเจ้าบอกพระเจ้าสร้างจากก้อนหินก็ได้ เวลาท่านลงไปที่จุดต่ำลงไปเรื่อยๆนี่นะครับมันเป็นเวลาที่การกดสปริงลง พี่น้องเวลามันสุดนะครับมันแนบชิดมันเตี้ยดินแก้มถูดินแล้วนะครับมันเป็นเวลาที่พระเจ้าจะปล่อยสปริงแล้วมันจะเด้งขึ้นมาสูงมาก เวลาถ้าท่านโดนกดตกต่ำนะผมจำได้นะครับชีวิต โดยชีวิตสไตล์ผมนี่นะครับไม่มีความจำเป็นจะต้องมีปัญหาเรื่องหนี้สินเลยนะครับ บ้านผมก็ไม่ได้ขนาดว่ารวยแต่ก็ไม่ได้จนนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรที่บ้านพ่อก็ผ่อนหมดอยู่ดีนะครับผมไปพัวพันกับเรื่องพวกนี้เพราะว่าการที่ผมมาหลงหายแล้วก็ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องนี่นะครับแต่ผมนี่นะครับจากมีศักดิ์ศรีเรียนจบนู่นนี่นั่นนะครับกลายเป็นว่าชื่อเสียงในเรื่องทางการเงินนะครับหายไปหมดเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยนะครับจนสุดท้ายถึงเวลาเนี่ยพระเจ้าก็สามารถพลิกสถานการณ์บนชีวิตของผมได้หมายว่าเวลาท่านถูก ในสถานการณ์ที่ตกต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับท่านจำไว้นะครับเป็นการกดสปริงลงพระเจ้านะครับให้ลงทางบันไดแต่พาท่านขึ้นลิฟต์เสมอ พี่น้องเอเมนไหมครับ ท่านอาจจะลงบันไดนะครับค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงเหมือนเต้นลุมบ้าโอ้แล้วก็เตี้ยลงเรื่อยๆนะฮะพอไปถึงจุดที่ขึ้นลิฟต์นะครับพระเจ้ากดชั้น17เลย พี่น้องเอเมนไหมครับพี่น้องควรจะเป็นคนที่ถ่อมใจ ไม่เรื่องมากอะไรก็ได้จะแต่งหน้าทาปากทาลิปสติกที่ตาเหมือนพี่คมจะใส่แว่นจะเต้นท่าอะไรเงี้ยฮะก็ทำได้หมดนี่นะครับยอมถ่อมใจไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายนะครับพระเจ้าจะยกชีวิตของท่านเองพี่น้องเอเมนไหมครับ สุดท้ายนะครับจบแล้วนะด้วยความรวดเร็วตามสัญญานะครับนี่13นาทีนะครับรักนะครับต้องไม่หยิ่งผยองนะครับคำว่าหยิ่งผยองในภาษาอังกฤษใช้คำว่า puff it up นะครับเป็นคำกรีกที่ใช้คำว่า pusio นะครับแปลว่าภูมิใจพองตัวไม่สามารถจะหดตัวได้เหมือนอึ่งอ่าง นะครับคนที่หยิ่งผยองเหมือนอึ่งอ่างนะครับภาพของคนที่เต็มไปด้วยความหยิ่งนะครับพยายามทำตัวเองเหนือคนอื่นหลงตัวเองปฏิบัติต่อคนอื่นในบริบท ตอนนี้เป็นภาพเปรียบเทียบเหมือนชนชาติยิวที่เหนือกว่าชนชาติอื่น รู้สึกว่าชาติกำเนิดขั้นสูงกว่าคนอื่นหรือว่านู่นนี่นั่นนะครับสิ่งนี้เป็นภาพของคำว่า puff up หรือว่า pusio นะครับ ผมเองนี่นะครับพอมาเรียนปริญญาเอกนะครับสิ่งที่ผมรู้อันนึงเลยพอเรียนจบนะครับผมรู้ว่าผมรู้น้อยมากๆไม่ได้มากธรรมดามาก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  เพราะว่าตอนจบนี่นะครับทำแค่วิจัยเรื่องเดียวเล็กๆมากเลยนะครับแทบจะไม่มีตัวตนในโลกนี้เลยนะครับในความรู้ที่ผมทำขึ้นมาใหม่ความเล็กความรู้ของผมกระจ้อยล่อยจริงๆเมื่อเปรียบเทียบกับโลกนี้พี่น้องคนที่อยู่ที่สูงเนี่ยนะครับจะรู้ตัวว่าตัวเองเล็ก เวลาท่านอยู่บนเครื่องบินนะครับมองมาข้างล่างนะครับท่านเนี่ยยิ่งกว่าจุดอีก ขี้มูกยังใหญ่กว่า ดีดออกมายังมีตัวตนมากกว่าท่านตอนอยู่เครื่องบินมากกว่าข้างล่างอีกนะครับหมายคนที่อยู่สูงจะรู้ว่าตัวเองเล็กน้อย แต่คนที่อยู่เตี้ยจะรู้สึกว่าตัวเองใหญ่โต พี่น้องเอเมนไหมครับ ประเด็นก็คือความจริงความจริงก็คือความจริงความจริงคือท่านเป็นแค่เศษผงธุลีบนโลกนี้เท่านั้นเองมีกี่คนนะครับที่รวยอาจจะรวยเป็นมากๆเลยนะครับตายไปแล้วคนจำได้น้อยมากอาแปะแถวบ้านที่รวยมากๆตายไปก็ไม่มีใครจำได้ จริงไหม มันจะมีสักกี่คนเองที่คนจำได้ในโลกนี้แต่พี่น้องสำคัญก็คือไงครับท่านเป็นคนเล็กน้อยแต่พระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าจะทำให้ชื่อเสียงของดาวิดใหญ่โต คนเดียวที่ทำให้ชื่อเสียงท่านใหญ่โตได้คือพระเจ้าพี่น้องเอเมนไหมครับ หลายคนนะครับอาจจะรู้สึกหยิ่งเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเอง พึ่งพาตัวเองได้นะครับแต่ในความเป็นจริงนะครับผมเห็นเด็กคนหนึ่งโตขึ้นมาที่น้องเจอรี่นะครับออกมาผมไม่เห็นเขาจะมีเล่าว่าในห้องผ่าตัด ออกมาจากท้องแล้วตัดสายรกคว้ากรรไกรจากหมอมาตัดสายสะดือตัวเองนะครับหรือว่าโตขึ้นนะครับเอาเจอรี่ไปไหนอ๋อไปซื้อนมนะครับตอนนี้ก็ยังกินนมแม่ซื้อมาให้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นกองพะเนินกินเยอะมากนะครับเปลี่ยนแพมเพิร์สเองก็ไม่เห็นจะฉีกแพมเพิร์สเอง แม่ไม่เหมือนเด็กเมื่อวานนะฮะ มาปุ๊บแล้วก็ฉีกแพมเพิร์สเชือกนะฮะแล้วก็สวมแพมเพิร์สเองใส่ก็ทำไม่ได้นะครับถ้าเด็กเมื่อวานพอจะทำได้นะครับเมื่อวานเนี่ยผมเอาจริงๆนะผมสัตย์จริงนะผมประมาณนี้ผมเป็นคนถ่ายวิดีโอคนหนึ่งโหนี่เขาทุ่มเทในการขับผีมากขนาดนี้เลยนะ ผ้าคลุมแล้วผีก็ล้มตัวแล้วนอนลงที่พื้น นะฮะแล้วก็เอ้ยล้มตัวมีขับผีนะครับผีก็นึกว่าเป็นการขับผีที่แท้เป็นพระเยซูนะฮะ แต่ผมดูยังไงก็คล้ายๆลาซารัสอยู่ นะครับ ไม่ค่อยเหมือนพระเยซูเท่าไหร่ โดยเฉพาะเสียงนะนะครับพี่น้องสุภาษิต6:16-17นะครับบอกว่ามีสิ่งน่ารังเกียจทุกอย่างที่พระองค์พระเยโฮวาห์พระเจ้าทรงเกลียดชัง พระเจ้าเกลียดนี้นะครับร้ายแรงมากมีอย่างแรกเลยตาที่หยิ่งยโสลิ้นที่โป้ปดมือที่เข่นฆ่าผู้บริสุทธิ์พี่น้องเวลาเราเกลียดอะไรนี่นะครับเราจะมีท่าทีอย่างชัดเจน ผมเล่าให้ฟังผมไปบีบแมงสาบแล้วขี้มันกระเด็นใส่นิ้วผมนี่นะครับนิ้วผมอย่างนี้เลยฮะ พยายามเอาให้นิ้วออกห่างตัวก็ทำได้แค่นี้เพราะมันเอาดึงออกไปไม่ได้นะครับเราไปห้องน้ำนี่นะครับล้าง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 ที่บ้านใจนะครับมีช่วงหนึ่งก่อนที่จะมีพี่กุ๊กนะครับเอาอังเคิลบีไปกวาดล้างแมงสาบที่บ้านนี้นะครับมันเป็นอาณาจักรแมงสาบ นะครับแล้ววันหนึ่งพี่เอพี่คมแล้วก็คุณกิฟนั่งอยู่ตรงลานหน้าบ้านนี่นะครับ เขากำลังกินหมูกระทะข้างในอยู่นี่นะครับมีแมงสาบวิ่งมาและแน่นอนครับผู้หญิงทุกคนเกลียดแมงสาบ คุณกิฟลุกขึ้นนะครับเอาส้นสูงเหยียบไปที่แมงสาบ ปักผมพอจะเห็นภาพโดยที่ถ้าผมไม่เห็นนะไม่มีกล้องวงจรปิดก็ไม่เห็นแต่ผมเดาว่าคงขยี้จนมันบี้แบนไปที่พื้นพี่น้องเวลาคนรังเกียจอะไรนี่นะครับกระทำอย่างรุนแรงจริงๆนะครับแบบว่าไงครับพี่น้องถ้าพระเจ้ารังเกียจนะครับพระเจ้าจะทำยังไงก็ได้ให้สายตาเย่อหยิ่งของท่านมันถ่อมลง น่ากลัวจริงๆพี่น้องห้ามเย่อหยิ่งเด็ดขาดเพราะพระเจ้าจะกดท่านเอานิ้วของพระองค์นะครับกดหัวท่านเอาไว้ ท่านจะดิ้น <laughs> ยังไงนะครับท่านก็จะหนีไม่พ้นนิ้วพระหัตถ์ของพระองค์จนท่านนะครับถ่อมใจลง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 พี่น้องอย่าเลยเอาตานั้นออกไปพี่น้องเอเมนไหมครับ อย่าทำสิ่งที่พระเจ้าไม่ชอบนะครับน่ากลัวจริงๆนะครับสุดท้ายนะครับความรักไม่คิดเห็นตัวเองฝ่ายเดียวนะครับไม่ทำสิ่งไม่เห็นตัวเองฝ่ายเดียวนะครับในภาษาเดิมคำนี้นะครับคำที่ประหลาดอีกเหมือนกันใช้คำว่า aschermomio นะครับแปลว่าการกระทำสิ่งที่ไม่สมควรเป็นภาพของคนที่ไม่มีไหวพริบไม่รู้จักกาลเทศะไม่มีความคิดไม่สนใจไม่ใส่ใจคนอื่นมักจะใช้ในบริบทของคนที่ชอบพูดคำหยาบคำรุนแรงกับคนอื่นโดยที่ไม่คิดอะไรไม่สนใจป่าเถื่อนนะครับไม่เซนซิทีฟคำพูดไม่มีความเมตตานี่เป็นบุคลิกที่ไม่ใช่ อากาเป้นะครับ พี่น้องบางคนบอกแล้วนะครับคุยกับภรรยานะครับแล้วพูดไม่ดีนะครับหรือว่าแสดงท่าทีที่รุนแรงเนี่ยนะครับเป็นไม่ใช่ความรักแบบอากาเป้แน่ๆนะครับ การใช้อารมณ์แบบนี้นะครับจำเป็นต้องระมัดระวังและไม่ใช่มาจากพระเจ้าข้างต้นนะครับวันนี้สี่ไม่ก็คือไม่อิจฉา ไม่พยายามโปรโมตตัวเองไม่พยายามเย่อหยิ่งจองหองแล้วก็ไม่พูดจา ทำการกระทำอะไรโดยไม่ใส่ใจคนอื่นนะครับ เวลาท่านเจอสิ่งเหล่านี้นะครับเวลาท่านไปเลือกชุดแล้วเจอเป็นผู้ชายเจอชุดลายดอกสีชมพูก็โยนทิ้ง เจอกระโปรงสีชมพูก็โยนทิ้งเพราะท่านใส่ไม่ได้เพราะท่านเป็นผู้ชายหมายว่าไงครับเวลาท่านไปเจอการกระทำอย่างนี้เป็นทางเลือกว่าตัดสินใจจะพูดคำนี้ออกมาไหมท่านต้องโยนทิ้ง เวลาจะเจอความเย่อหยิ่งเวลาพยายามจะโปรโมทจะอ้าปากแล้วโอ้ผมเป็นที่นี่อันนี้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 ครับนะครับท่านก็หุบปากท่านซะนะครับแล้วก็ให้เขารู้จักที่ท่านเป็นอย่างที่ท่านเป็น พี่น้องเห็นไหมครับท่านเป็นใครเป็นคนใส่แว่นอายุประมาณเท่านี้หน้าตาประมาณนี้ผมมีจุกข้างหลังนะครับก็ให้เขารู้จักท่านอย่างนั้นแล้วเขาจะรู้จักท่านเป็นยังไงจะตั้งชื่ออะไรก็รู้จักทีหลังถ้าเขาถามท่านจริงๆนะครับไม่จำเป็นต้องพยายามจะโปรโมตตัวเองให้คนรู้จักนะครับคน4ประเภทนี้นะครับถ้าท่านมีความรักแบบอากาเป้นี่นะครับท่านเนี่ยจะเป็นคนที่ขึ้นไปสู่ระดับอีกระดับหนึ่งที่พระเจ้าไว้ใจและฝากอะไรบางอย่างบนชีวิตของท่านเอเมนไหมครับพระเจ้าอวยพรครับ